เกิดอะไรขึ้น
ไม่เคยครับ
เปลี่ยนบทกันพ่อหลอดจะเป็นกุมาร
เอ้ย
ตัวเองมาเป็นโฆษก
อืมอยากได้รับโอกาส
จักนาทีก็ได้แต่ อยู่ว่าในดาสั่งรายได้เอาจัก
เอา
เป็นหน่อยนาทีก็ได้
ในดราม่ามันด่าต่อเด้อ
มันได้
แต่มันบ่ได้
บ่มีหำดอก
ผู้ใด
ใจที่
หำน้อย
อัน
อะไรลูกเจ้าอะไรบอก
ออกมาจากแรกเบาน้ำน้ำเขาเขาบอกได้ไป เอาเขาบอกเขาได้
มันบ่ยอมเด้อแต่มัน
เขาบอกมันวางไหนแน่เขาบอก
พี่ต้นน้ำเบ้าอะไรเขาก็เบ้าซื้อซื้อครับ
มิตรา สุนันเทียนารา
ลาดสวนนา
จะรอเรือ อุจจาระ
รา
เขาจะดึงเขาดอก
บทขวัญไง
คนบ่มีเสียงบ่เลย
ควันเป็นใครครับพ่อ
เป็นไข่
ก็บอกพี่ไปจ้ะที่ผมของทุกคนเลยว่ะ ของทำไปหมดทุกคนเลยเดี๋ยวนี้
ลูกสาวข่อยบ่มีแห้งปากหยังกระบอก เลี้ยงแม่ก็บ่ได้
อันนี้แหละหมอลำมันเป็นอย่างนี้แหละหมอลำนี่ ขันอยู่ในรวมตรงกัน ฟองไว้เห็นได้ทุกคนเลยผู้ใด
มันต้องพร้อมแม่นบ่พ่อ
มันต้องพร้อมผู้ใด แอบโอ้ผู้นี้ผู้ไหวผู้นี้สามารถขึ้นผู้นี้บ่ไหวผู้นี้สามารถขึ้น
ครับ มันก็ถือว่าเป็นโอกาสนำนะครับพ่อ
เป็นโอกาสของพ่อ
ฟันมารถ
ผู้เปลี่ยน ก่อนลำได้ไปก่อนลำ
ก่อนลำท่านส่งไปส่งครับสองก่อน
เหลือเวลาอยู่
ครับ
เขาอีก
อยู่น้ำแนวลาดก่อนลำอยู่น้ำไผ่ ไปเขียนน้ำเขาก็ได้ดอก แนวน้ำเขาทำน้ำมูทุกคนหน้าเขาหน้าเขายูโร
เดี๋ยวผมส่งให้คู่กันครับ มาสองก่อน แต่ว่า
คอรอเคเลก่อนลำก็ดี
บ่ต้อง
ก่อนลำคอรอเคเล ช่วงเขาคือไปพ่อเขาแล้ว พ่อประกาศชื่อเป็นย่างรู้จักเขา เขาไปไหนไปไหนไปด้วยเนี่ยไปไหนไปด้วยเนี่ย
ก็สิยากแน่แต่ตอนตายนี่แม่นบ่ต้องเล่นนำหมู่
ตอน ตอนตายก็บ่ยาก
บ่ครับ
นั่นกันเลยคือซุ้มไม้นี่ ยูโร ปุ๊บนี่ ยูโรลำจบยูโรลำมันบ่ ยูโรลำจบปุ๊บยูโรตายปุ๊บ เขาก็ จังคอยตายน้ำยูโรก็ได้ สักพักหนึ่งเขาตายน้ำยูโรก็ได้เขามีก่อนลำบ่มีนี่หว่า คือมีอยู่บ่
มี
ก่อนลำลา ลำตาย
ลำตายมีทุกคนเลยครับ
มีทุกคน
เขาล่ำเบิดทุกคนอยู่ครับแต่ว่าคู่คนที่ว่า
ให้เขารวบเอา
อ๋อ
ให้เขารวบให้ผู้ใดผู้หนึ่งรวบ
ผมว่าล่ำก็ได้เพราะว่าบ่ทันได้ซ้อม
ผมว่าในซ้อมตัวรวยเขารวบเอา คือว่า อันฟิล์มแรกกับฟิล์มรวบ บางหน้าได้แก่บางหน้ารวบเลย มาหน้าได้แก่มาหน้ารวบมาเลย
ครับผม
นั่นแหละพ่อถึงบอกว่า
แสดงเป็นการแสดง
ปล่อยพี่มาให้ล้ำให้ได้หมดทุกก่อน คือสามารถ ดึงเอาได้หมดโตคือกัน
เปียกก็ต้องรำทุกกลอนเลย
ก่อนรับทุกคนเนี่ยตัวทองไว้ให้หมดเลย ทองไว้ให้ได้หมดเลย
ท่องไว้โดนลูก
ทองไว้เลย
โอกาสมาแล้ว ซ้อมตั้งแต่ข้าวอยู่โดมหมดแล้วครับ อย่ามัน
ทองมาตั้งแต่ก่อน
วันเขาต้องเหตุการณ์บ้านไปเพื่อไปเลย
ของคนแรกเลย ทองมาตั้งแต่คนแรกเลย คนแรกคนสองคนสามคนสี่ทองไว้เลย ผู้ใดขาด
นะครับ วันนี้นะครับน้องขวัญลานะครับผม
นั่นนะฮะเกิดมาหนักแหบมาหนักเบิดบ่มีเสียง
น้องฟิล์มก็ลานะครับ
มันก็อาจเป็นไปได้
มันเป็นไปได้
เพราะฤดูนี้มัน
ก็เลยมีการเปลี่ยนแปลงกันเกิดขึ้นนิด
หนาว หนาวเขาบ่
แล้วก็
นึงนะครับคือ
สบายผู้ใดก็บ่สบาย
อีกอย่างคิวเรามันถึงมิถุนานะ
เปียกนี่ก็ได้ซ้อมนะครับเปียกได้ซ้อมมาตั้งแต่อยู่บ้านพักแล้วครับ
วันต่อวันวันต่อวันนะ
เจ้าไทยนี่อย่างเจ้าคือหันหน้าไปทางรถ
ตั้งแต่
กูมาหันใส่เจ้าของ
เปียกได้ซ้อมมาตั้งแต่อยู่บ้านพักแล้วนะครับ
มันจากหน้าที่แล้ว
เปียกก็เป็นตัวสำรองที่มีรายชื่อตั้งแต่แรกๆแล้วนะครับ
คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องเพียงสำเนียงก่อนครับผม
มื้อนี้ได้รับโอกาสนะครับผม ขึ้นเป็นอีกหนึ่งกุมารนะครับ
ต้องด้วยคนเที่ยวผม
แต่บทบาทน้องก็อาจจะ
ครับผม
บทลำบทหยังอาจจะบ่ทันได้เต็มที่ปานใดนะครับเพราะว่ายังบ่ทันได้ซ้อมจริง นะครับอาจจะไหลๆตามๆกันไปนะครับ
ทองไว้เลย
อาจจะเน้นการแสดง
ฟิล์มคือกันฟิล์มกับทองไว้
เขาให้มันเป็นกลุ่มเป็นหยังซะหลาย
ทองตั้งแต่ คนแรกคนสุดท้าย
นะครับผมเป็นกำลังใจให้น้องนำเด้อครับผม
คนแรกคนสุดท้าย ผู้ใดขาดมาที่นี่ถ้าเกิดไปที่
น้องเปียกพงศธรนะครับ อันนี้ก็น้องชายหล้าผู้หนึ่งครับผม
แต่มือหนึ่งท่านเนี่ยมั่นใจได้ว่ายูโรจะไปฮอดยูโรไปเลย
นี่ครับ
เพราะว่า แกออก
พ่อหลอดเอิ้นน้องมา
แกยังอ่อนนะยังอ่อน
ให้น้องมาติวนะครับ
ภูมิต้านทานแกอาจจะบ่ทันได้ถึงในนะ
ผู้ใดครับ
ยูโร
โอเคครับ ครับผมคลิปนี้นะครับฝากเป็นกำลังใจ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องเปียกนำแหน่เด้อ
นี่พี่เปียว พี่เปียวพี่กังฟิล์ม
ฝากเป็นกำลังใจให้น้องเปียกนำแหน่เด้อครับผม
แล้วก็เปา
สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด
นี่เหลืออยู่สี่คนครับรถเอง
อีกแล้วแต่
เพราะว่า
Subscribe ให้น้อง
นับบ่มี
ชุดใจชุดใจละ
อาจูนำแหน่เด้อครับผมขอบคุณหลายๆครับ
ผู้ใจล่าสิ
ครับ ก็ได้